นะครับกองกลางของลิเวอร์เพท เขาอายุ 17 ปีนะ กองกลางของลิเวอร์เพทนี่นะครับอายุ 17 ปี เล่นให้กับลิเวอร์เพท32 เกม ในลีกโซนอเมริกาใต้เนี่ยเขาแข่งกันไปเยอะละ เขาเล่น 32 เกมเด็กหนุ่ม 17 ปีคนนี้นะครับเล่นให้กับลิเวอร์เพทสวมเสื้อหมายเลข 30 คนนี้แม็กก้าน่าจะรู้จักดีนะครับเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินารุ่นU17 ปีด้วยนะครับประเด็นสำคัญวันนี้นะครับคือสโมสรลิเวอร์พูลนะครับจะเข้าร่วมในการเซ็นสัญญากับฟรานสโก มัสตันตูโอโน ตอนนี้ใครก็อยากได้ดาวรุ่งคนนี้ แหล่งข่าวมาจากลิเวอร์นอตติคัส ในส่วนของฟรานโกนะครับมัสตันตูโอโนเนี่ยนะครับเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลในอนาคตแน่ ค่าฉีกสัญญาของเขานะครับค่าฉีกสัญญาของเด็กหนุ่มคนนี้คือ50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ